โอ้ยเอาแล้วครับ หลังจากเรามาทิ้งสมอ โอ้โห หลังจากที่เรามาทิ้งสมออย่างเงี้ยปล่อยไปแป๊บหนึ่งครับโดนแล้วครับ
ครับของใหญ่แล้วครับ
เอ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นไรเราดูกันครับ
โอ้ย เสียงลอก
กระจานี่แหละ
โดนฮอ
ไม่มีใครช่วยนะเงี้ยปล่อยเองอ่ะ เล่นเองเออเองนะไม่มีใครช่วยนะเนาะ
ไปโดนฮอของ
เขา เอาแล้ว
ใส่ถุงเรื่อง
ใหญ่ฟัดใหญ่ครับ
สมราคาครับผมใหญ่ฟัดใหญ่
ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ
ใหญ่เจอบิ๊กครับ บิ๊กบอมครับ
อุ้ย แหมถ้าเป็นไอช่อนนะเฮียดังเลยนะเนี่ย โอ้โหไปเว้ยไปเว้ยไปครับ
โอ้ยปลาหน่อยเอาหายเลย
โอ้โหไปครับ ไปครับ ไปครับ
ดึงไว้ก่อน
เฮ้ยเฮียบอกคอกูคอกู เฮียบอกคอกู
ดึงไว้ก่อน
มึงต้องจับเอวกูไม่ใช่จับคอเสื้อกูคอกูคอกู
เอวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอาขวดไปไหนอ่ะ
โอ้ยไปครับไปครับไปครับ เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆนะครับ ได้ไม่ได้เราไม่รู้นะครับอ่ะเอาบรรยากาศ ให้ FC ได้ดูช็อตนะครับแบบอัดปลา ใหญ่ๆฟัดใหญ่ สมราคานะ เนาะสมราคาที่ผมว่านะลอก <laughs> นะลอกแบบนี้คันแบบนี้มันจะต้องเจอของใหญ่อย่างนี้เนาะมันถึงจะสูสีกันหน่อยนะ ผมไม่
คนก็ตัวใหญ่ด้วยครับ
ผมไม่ช่วยนะ
ครับผม
ตัวใครตัวเผือกนะ ผมจะถ่ายให้ FC ทางบ้านเราดู นะ ให้เขารับผิดชอบของเขาเองนะ
ครับ
เราผู้ลุ้นอย่างเดียว
ผู้ถ่ายกับผู้ลุ้นครับ
เราผู้อยู่เบื้อง
โอ้ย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  โอ้ยมานี่แล้วอ่ะมานี่แล้วอ่ะ ได้ไม่ได้เราไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ FC ทางบ้านได้ดูนะครับ
โอ้
โอ้โห อะไรวะเงี้ย
เหมือนกระเบนเลย หลับหูใหญ่ครับผม
ไป ต่อต่อต่อไหวไม่ไหวโอ้โหท่าสวยเฮียก็ยืนเก่งวะนะ ไม่เป็นไรล็อกใหญ่ฟัดใหญ่ ปาดขัน เฮียสมโพธเราครับมาทีมงานนะครับมากัน3ท่านครับ มาดูช็อตสวยๆ ปล่อยไปแป๊บเดียวครับเหยื่อปลาทรายนะครับก่อนที่เราวิ่งออกมาเราไป ลอยลำหาเหยื่อก่อนแล้วก็มาเข้าหมาย แล้วก็ปล่อยทุ่นไปนะครับเราโดน แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับ
กดอย่างเดียวเลย
โอ้โห ประมาณน้ำหนักคิดว่าประมาณกิโลเนี่ย
น่าจะมี20 โลครับ
เนาะดูออก เฮ้ยถ้าเปรียบกับเฮียแล้วผมเล็กกว่า ลองดูครับโอ้ย ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ยมวยสูสีอ่ะ
มวยถูก
มวยถูกคู่มวยสูสีหนังยางเข้ามาแล้ว เอาแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวต้องมาเปลี่ยน รักษาของเฮียเขาไว้ด้วยเด้อมาเปลี่ยนมือ โอ้อย่าไปจับอย่าไปจับไอ้นี่
อย่าไปจับมัน
ครับเดี๋ยวสายเอ็นบาดเอ้ยเดี๋ยวสายช็อกโกแลตบาดมือ โน้มไปโน้มไปกดลงไปกดลงไป กดลงไปโอ้โหโอ้โหกดลงไปกดไปเหลือสีต้องเอ้ยขาด โอ้ยไม่น่าพูดเลยกูไม่น่าพูดเลยพอจะเปลี่ยนมือทีไรโอ้ยพอดีเสียงโทรศัพท์เข้าครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
อ่อนเลย
มันเป็นยังไงครับความรู้สึก
บอกไม่ถูกเลยครับงัดยังคือ <laughs> ไม่ขึ้นเลยครับงัดยังไงไม่
เขาเล่นประคองไว้ยังเอาอยู่ตายแล้ว มันสีท้องเรือมันเราต้องกดลง กดลงให้มันพ้นท้องเรือ โอ้ยไปแล้วครับ
ขาอ่อน
ทีมงานเรา ไม่ส่วนมากถ้าเราเปลี่ยนมือมันจะเป็นซะอย่างเงี้ย
มันบาดท้องเรือนะ
ครับ ไม่นี่จริงนะต้องกดลง ไม่เป็นไรนะเงี้ยเนาะ
ครับผม
เราลุ้นกันอยู่แล้วเนาะ
ขาดไปแล้วครับ
<laughs> อุบิเหตุนี่ครับ
ของใหญ่ครับของใหญ่ไม่เห็นตัว
โอ้โห ใครที่โทรมาเมื่อกี้นะครับเคลียร์ด้วยนะครับ
ครับ
ใครที่โทรมาเมื่อกี้แหละในสายเมื่อกี้นี่เฮียก็ไปรับสาย
เปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือโดนเลย
<laughs>
รับผิดชอบนะครับต้องหาตัวใหม่มาคืนเฮียเขานะ โอ้เสียดาย โอเคครับก็ ไม่เป็นไรนะเฮียเนาะ
ครับผม
ติดตามตัวต่อไปเนาะ
จะหาตัวใหม่ครับ
ตามหาตัวใหม่ เราก็ไม่รู้เราถือว่าแรงนะครับตัวนี้ครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ อ่ะ ติดตามตัวต่อไปนะเฮียเนาะขอเฮีย
ครับผม
มัดเบรกก่อนครับ
ครับ
โอเคครับ